ลูกจ๋าแน่ใจนะว่าในจัวเนี่ยไม่ได้แวะลากิ๊กที่ไหนยังไม่มาอีกป่านนี้
นี่แม่ใจเย็นๆพูดไปทำไมเดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีกหรอกนะเดี๋ยวเขาก็มาแม่ใจเย็น
พ่อ ก็มันโมโหนี่พ่อคิดดูนะแทนที่จะรีบมานะแล้วก็รีบไปฮาวายปั๊มหลานให้ยายอุ้มดูสิยังไม่มาอีก
ปั๊มหลาน
แม่ได้หลานฮาวายแน่ๆค่ะใจเย็นๆนะคะ
อืมใช่ใช่
พวกคนเนี่ยเลี้ยงลูกกันภาษาอะไรฮะไม่รักษาเวลาเลยและแบบนี้จะรักษาดูแลลูกฉันได้หรือเปล่า
หยุดคุณนาย
ทำไม
หัวคุณนายเนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ยเสียเวลาไหม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหัวฉัน
ก็มันใหญ่อะ
หัวฉันมันไม่เกี่ยวนะหัวฉันเซ็ตมาแพงนะยะ
ไม่ไหว มันรำคาญ
เฮ้ยแล้วเธอเลยดูชุดเธอดิเขียวเหลืองโอ้พ่อคิดไม่ได้ยังไงเนี่ย
ใจ ใหญ่คนละแบบไม่เป็นไร
ใช่
ฮัลโหลนายจั๊ว
จ๋าจ้าที่รักกำลังรีบไปนะ ฮัลโหล
อืมยังจะมาจ้าจ๋าอีกอยู่ไหนแล้ว
อ๋อใจเย็นดินี่กำลังขับรถไปแล้วไงรับรองหายใจเขาออกไม่เกินสองคันผมถึงแน่นอนโอเคไหมคุณ ฮัลโหลคุณ
จัวจัว
บอกรีบมา
มาแล้ว มาแล้วคุณ
หายหัวไปไหนมาฮะ
ก็มาแล้วนี่ไง
น่าลูกใจเย็น เขาก็มาทันเวลาพอดีเออนี่ตาจัวคดีนี้ถ้าจะหนักหน้าดูสิมาแบบแม่เฉียดฉิวทีเดียว
ก็นิดหน่อยครับ
อืม
<laughs> เฉียดฉิวแบบเนี้ยชนะหรือว่าแพ้ล่ะ
ก็ต้องชนะสิคะคุณนาย
อ๋อเหรอ
ชนะอยู่แล้วล่ะครับแม่ นี่ใครครับ โจ้ไงทนายโจ้เองแม่ไม่ทำให้แม่ผิดหวังหรอก
ดี งั้นแม่บอกไว้เลยนะขาไปเนี่ยไปสอง แต่ขากลับกลับสามนะ
ใช่ใช่ใช่
แม่เอาจริงนะแม่เอาจริงนะ
อะไรอ่ะ
หนูไม่ต้องอายลูก นี่แกเอาเคล็ดลับไหมเคล็ดลับพวกแบบว่ายาชูกำลังหรือว่าอะไรที่มันทำให้มีลูกแฝดอะ พ่อแกไลน์หาพ่อบอก
ยาชูกำลัง
อะไรอีก
แตะปุ๊บ
อ่ะ
ปังโป๊ะ ลูกแฝด บอกพ่อโทรหาพ่อเลย
นี่
อวดนี่พ่อ
ประกาศ
ถ้าอยากได้ลูกแฝดต้อง
พ่อ
การบินเฮโล
มาปรึกษานี่
อ่า
แอร์ไลน์
ชูรักชูรสเรียกพี่
เกิดเหตุภูเขาไฟที่ลาวในหมู่เกาะฮาวาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไลน์คุยกันได้
ระเบิด
ได้
นะ
รุนแรงที่สุดใน
ครับพ่อ
นะ
ประวัติศาสตร์ หลังระเบิดต่อเนื่องมาตลอด สามสิบ ปี
ฮะ
ขณะนี้ทางการสั่งอพยพประชาชนเพิ่ม เนื่องจากเกรงว่าภูเขาไฟอาจปะทุเพิ่มอีก
ลูกจ๋าแน่ใจนะว่าในจัวเนี่ยไม่ได้แวะลากิ๊กที่ไหนอะลูกยังไม่มาอีก
โทษทีโทษที ยายไม่ได้ยิน action
ช็อตช็อต
ไปทีไปที
ฮาวายหลานยายหลานยายโอ๊ยจะเป็นลม
ใจเย็นใจเย็น
ฮาวาย
ไม่เป็นไรนะคุณ